คร่าวหงษ์หินนะครับมาถึงบทที่สิบตอนที่สิบแล้วนะครับ วันนี้ก็จะอ่านแบบภาษาปริวรรตแบบที่สามให้ฟังนะครับ ก็คือการที่เอาภาษาไทยนะครับ มาเขียน ตามสำเนียงคำอู้หรือคำพูดในภาษาล้านนานี่นะครับ อู้อย่างไรพูดอย่างไรเสียงออกมาอย่างไรสะกดให้มันไปไปตามนั้นเลยนะครับอ่า บ่เหมือนกับแบบที่สองนะครับแบบที่สองนั้นยืมนะครับยืมอัก ยืมอักษรไทยมาเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนาแต่อันนี้มันปิ้นกลับนะเอา เอา ภาษาไทยเลยนะครับมาเขียนนะครับฮะเพราะนั้นก็ คนละแบบกันกับแบบที่สองนะครับ การเขียนนั้นก็ อ่าน ก็คงจะต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์หรือหลักการของภาษาไทยทุกประการนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับมันก็จะต้องมีการดัดแปลงอยู่ สี่ห้า ประการเหมือนกันนะครับเพื่อให้เข้า อ่านแล้วให้ได้อรรถรสนะฮะให้ได้สำเนียงล้านนาที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ บอกว่าคนที่เปิ้นจะมาจากภาคอื่นๆหรือเป็นฝรั่งมังค่าเข้ามาอ่านนะครับถ้าอ่านตามกฎเกณฑ์หลักภาษาไทยแล้วนะครับ ก็จะได้ สำเนียงที่ ล้านนาที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ไอ้ที่ดัดแปลงนั่นคืออย่างตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นเสียงโทพิเศษเนี่ยนะครับ อ่าผมได้เอาจุดประดับไว้นะครับเพราะเหตุผลว่า อ่าในภาษาไทยนี่เปิ้นมันมีวรรณยุกต์โทพิเศษเฮ้อนะครับมันถ้าเฮาบ่ใส่กำกับอย่างไว้เนี่ยมันจะสับสนนะครับ สับสนแน่ๆนะครับ อ่ามีกำสับสนอยู่หลายกำฮะที่จะต้อง มันมันมาได้นะครับมันสับสนแน่นอนฮะ อ่าอย่างกำนี้ ถ้าใส่จุดไว้มันก็สำเนียงล้านนามันโศกเศร้า นะครับ แต่ถ้าบ่ใส่จุดว่าไงอ่ะคนอื่นที่มาจากภาคอื่นๆเปิ้นก็อ่านว่าโศกเศร้านะครับ โศกเศร้าเนี่ยมันแค่เสียงโทปกตินะครับ แต่สำเนียงล้านนามันมันต้องโศกเศร้านะครับ มาได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเอาจุดไว้ประดับไว้เพราะเหตุผลอันนี้แล้วนะครับ สำหรับยอยักษ์นะครับยอยักษ์นั้นมีอยู่สามตัวนะครับในภาษาล้านนานี่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ยอยักษ์ ตัวโดดๆอย่างอี้นะครับพื้นฐานแล้วมาจากตัวญะนะครับในภาษาล้านนานะครับ แปลมาจากตัวญะนะครับยอนะครับเสียงออกเสียงยอนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่ายินนะยอนะยินนะครับ ตัวที่สองก็คือตัวที่ประกอบด้วยอยนะครับ อ่ากำนี้จะออกไปทางสำเนียงยอยักษ์ไทยนะครับ อย่างเช่นยูยาอย่างยากอันอย่างหมู่นั้นนะครับมีหลายกำอยู่นะครับ กำที่สามยอยักษ์ ยอตัวตัวที่สามก็คือตัวยะนะครับในภาษาไทยอ่าภาษาล้านนาเนี่ยนะ ยังมีตัวยะแถมตัวนะครับ อ่าออกเสียงขึ้นจมูกเหมือนกันนะออกไปทางยอยักษ์ไทยเหมือนกันนะยะนะครับ แต่กำนี้บ่บ่ค่อยมักจะเอาไว้เป็น พยัญชนะต้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเอาประกอบไว้ตั้งหลังนะครับอย่างเช่นอุญญาณสัญญาณสัญญาอย่างนี้นะครับ เอาไว้ตั้งหลังนะครับมีที่เป็นวันพยัญชนะต้นมีบกี่กำนะครับ ถ้าลองลองมาติดตามรับฟังได้เลยนะครับ สลีจันตา แม่ยินโศกเศร้า ว่าพระองค์เฮา บ่ฮัก ส่วนพระปิตา ก็สาพิพักษ์ ฝากลูกเต้า เวียงวัง เจ้าก็ฮับ ว่าบ่เป็นสั่ง จักช่วยระวัง ตั้งตัวข้าเจ้า นี้อยู่คืนเดียว กับจักต้องเต้า หนีจากไป ขว้างละ น้องเตี้ยงจักตาย ด้วยความปิยะ คิดถึงหอดเจ้า องค์เฮา เปิ้นจักเล่าหาย ก็น่าอายเขา ว่าพระองค์เฮา บ่ฮักสักน้อย ก็สมเปิงเขา นินตาเล่าถ้อย แนมจักตัวหอย บาดไทย เข้าป่าดงเขียว บุญปงป่าไม้ บ่แหนมปอกไผ่ มาเมือง บ่สมว่าฮัก ผู้นักบ่เปื่อง เมื่ออยู่ในเมือง พันถึงหอดข้า นี่บ่กี่วันก็จักหนีหน้า เหมือนยิงปะลา โลบจู คนตั้งหลายไผจักล่วงหู ว่าธุระเจ้า มีมา